ครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
สำบายดีบ่อาจารย์
สบายดีค่ะ
ได้ยินข่าวว่าไปเที่ยวที่ไหนมาเนาะ
แถวแถวพัทยา
อืม
แถวพัทยาแถวพัทยา
ไป อืม
อือฮึว่ายังไงเนาะ
วันนี้จะมาขอ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยอชมพู่
ได้ค่ะได้ค่ะก็คือผู้จะมีโค้งเดียวนะฮะ
ครับผม
โค้งเดียวเลยนะฮะ รัฐบาลไทยคือโค้งเดียว
ครับ
อันนี้หรือยังคะเนี่ย
บันทึกแล้วครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวผู้หา
บันทึกเสียงแล้ว
เดี๋ยวผู้อันนี้ก่อนนะหาโฉนดก่อน
ครับผม เอาหาสนวดสิตู้สนวดใส่แล้วบ่อาจารย์มึกงวดนี่
อ่าโฉนดเลยค่ะเอาได้แล้วค่ะเจอแล้วค่ะ
เออ
อืม วันที่1 กันยายนนะคะ
ครับผม
วิ่งบน 8นะคะ
วิ่ง วิ่งบน
8
8ครับผม
ใช่ค่ะหลักร้อย9นะคะ
หลักร้อย
9ค่ะ
หลักร้อยคือ9
ใช่ค่ะจับคู่เลยค่ะ
ครับ
อ่าฮะข้างบนผู้จะให้ไป6หางนะคะ
ครับผม
6หางแล้วผู้จะฟันให้ อยู่2หางนะคะแต่3ตัวผู้จะฟันให้เม็ดเดียวนะคะ
ครับ
ชอบเนาะชอบประจัดขัดก็นั่งดูไปก่อนนะคุณพ่อคุณแม่ขานะฮะ
ครับผม
ทุกแนวทางเอาชมพู่ก็ กรองแล้วค่ะ
ครับ
นะฮะ เอาจับคู่ก็81
81
86
86
98
98
91
91
28 96
28 96นี่คือชุดบนแม่นบ่อาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะบนนะฮะ
ครับ
เอาผู้จะ วงกลมให้2หางนะฮะคือ86กับ96นะฮะ
86 96ครับ
ใช่ค่ะเม็ดเดียวก็คือ986นะฮะ
986 3ตัวคือ986ครับ
ใช่ค่ะนะฮะ81 98 91หรือ28คือตัวรองนะฮะ
ครับ
เอา วิ่งล่างนะฮะล่าง
ล่าง
ใช่ค่ะ
ครับ
ล่างวิ่ง8เหมือนกันนะฮะ8ค่ะ
ล่าง8ครับ
ค่ะ จับคู่ก็83 86
83 86
อีกตัวคือ87นะคะ
87 8มาแห้งบ่อาจารย์8มาแห้งตัวนี้ทั้งบนทั้งล่างเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยเมื่อนี้
อ่าฮะเม็ดเดียวฟันเม็ดเดียวคือ83นะคะข้างล่าง
ฟันเม็ดเดียวคือ83 83
ใช่ค่ะตัวรองก็86และ87นะคะ
ครับ ครับผม
ก็เนาะเลขคู่ก็มีเท่านี้แหละค่ะ นะ แต่ก็ระวังนะฮะของงวดที่ผ่านๆมา เนาะเลขน้อยหางตัววงกลมก็ขึ้นล่างขึ้นบนกันไปหน่อยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ถ้าใครได้เห็น ผลงานของอชมพู่เนาะ2 งวด ที่ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนอะไรทำนองนั้นนะคะ
ครับทางช่องไม่ได้ตามอชมพู่มากี่งวดอาจารย์ผมก็เริ่มแล้วที่โดนแล้วนานแล้ว
โอ้ โหหลายหลาย โอ้นานแล้วอ่ะนานนะฮะ
<laughs> นานแล้ว บัดนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยอชมพู่นะครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่ค่ะเมื่อวานก็เราก็กระจุยเหมือนกันนะฮะ 89
กระจุยเหมือนกันใช่ไหมครับโอ้ยวันเมื่อวานเนี่ยไม่ว่างกะว่าจะมาเอาอยู่เด้อ นะครับ
กระจุยค่ะเมื่อวาน89กระจุยเลยค่ะ
มุ้ยกระจุยเอารอวันจันทร์ก็แล้วกันเด้อ FC นะครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ทำไปเด้ออาจารย์ทำไปเด้อวันจันทร์เด้อ
ได้ค่ะเอาเนาะ
ครับ
ได้เวลาแล้วมั้งก็อชมพู่ก็เนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็ไม่ได้ลงช่องพี่เฮฮาก็นานแล้วนะก็ถือเอาเป็นนับหนึ่งใหม่ก็งวดแรกให้แงกหมานนะฮะรวยๆเงงปังๆกันเลยนะฮะ
ครับ ครับ
วันที่1 กันยานี้ก็ขอให้รับทรัพย์ ปลดหนี้ปลดสินกันนะฮะอชมพู่ชอบเลข8นะฮะฟันเม็ดเดียวก็คือ986นะฮะ
ครับโอ้ยสุดยอด
ไปดึงลอตเตอรี่กันไว้นะฮะ
ครับ
อ่าฮะถ้าวิ่งก็ออกสายออกกำลังกายก็ จวดจาดฟาดเปียงก็คือเลข8หรือว่าไม่ชอบ8ก็เลข9นะฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะสายออกกำลังกายหรือว่าไม่ชอบตัวที่อชมพู่เสียบก็มีเด็ดๆก็มาเสียบใส่กันนะฮะ
ครับ
ค่ะก็ขอให้รวยนะคุณพ่อคุณแม่ค่ะและพี่เอฮาและครอบครัวของพี่เอฮานะคิดถึงแม่มันรัตมณีจริงๆเลยและน้องเบล
<laughs> ครับผม
ค่ะขอให้รวยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่ะนี่นะครับสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยอชมพู่นะครับบ่ได้ติดตามเรามาหลายงวดเติบแล้วพี่น้อง พอยห้ากะ เว้นวรรคไปอยู่ช่วงหนึ่งนะครับบ่ได้ติดตามเรานะครับบัดนี้กลับมานับหนึ่งใหม่อีกครั้งเด้อพี่น้องเด้อ นับหนึ่งใหม่อีกครั้งสำหรับรัฐบาลไทยอชมพู่ วิ่งบน 8 นะครับ หลักร้อย 9เด้อพี่น้อง สำหรับล่างกับ 8 คือกัน 8 มาแห้งวสันละวานะครับ ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อหา บ่แมนบ่ใช่ก็อย่าว่ากันนะครับ แต่ว่าเรากับบ่ว่าธรรมดาเด้อครับชมพู่นะครับ เคยติดตามเรามาหลายครั้งหลายคราวนะครับ อยู่ในช่องน้องเบียวก็ติดตามอชมพู่มาอยู่ตลอดนะครับ ผม แต่ว่าในส่วนพอยห้ากับระยะหนึ่งก็ได้ติดตามแล้วอยู่ระยะ หนึ่งก็มาเว้นวรรคนะครับวันนี้มานับหนึ่งใหม่อีกแล้วนะครับนี่ครับ แดงจึงคือทั้งลมนะครับ ตัวสีน้ำเงิน อยู่ทั้งทึ่งพี่น้องครับ สามตัวก็มี986เด้อพี่น้องเด้อสองตัวก็81 86 98 91 28 96 สามตัว981นะครับ ในส่วนทั้งลุม นะครับ วิ่งลุมวิ่งล่าง8นะครับจับคู่83 86 87นะครับเอาไปพิจารณาลองเบิงเด้อนะครับผมอชมพู่อชมพู่กลับมาคึกคักอีกแล้วนะครับ รอบนี้นะครับ นับหนึ่งใหม่วสันละวานะครับ หมันกันพี่น้อง FC เอาไป ใส่กันเบิ้งนะครับ อาจารย์ใดจะเด็ดอาจารย์ใดจะดังหรือว่าเข้ากันคู่ใดคู่หนึ่งก็จับเอาไปล่องเบิ้งนะครับเมื่อนี้ก็ใกล้วันหวยออกแล้วพี่น้องครับ ให้พี่น้องโชคดีกันทุกคนครับผมขอบคุณครับ